แต่ว่าเขาเงินเรียกร้องเงื่อนไขการฉีกสัญญา เก้าสิบ ล้านยูโรเลยอะแพงมากเลย แมนยูอาจจะไม่ซื้อเพราะไอ้ที่แพงนี่แหละ ทีนี้นะครับรูดี้กาเลตตินะครับนักข่าวเขาออกมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้สำรวจความเป็นไปได้ละในการซื้อตัวเยนนันคินดิสโดยรูเบนอมริมต้องการปีกรายนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับยูเวนตุสเขาขอ เก้าสิบ ล้านยูโรเลยซึ่งเป็นเงินที่สูงมากก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ แปดสิบ ล้านปอนด์ใกล้ๆนี่แหละอย่างไรก็ตามนะครับยูเวนตุสมีปัญหาทางการเงินจึงจำเป็นที่จะต้องขายจำนวนนี้ราคานี้ แล้วก็รายงานจากกาซาต้าเดโรสปอร์ตด้วยนะครับจอร์จเมนเดสนะครับเอเย่นของเคนนันเยนดิสกำลังจะมีการพูดคุยต่อรองตอนนี้มีใครคุยกับเยนดิสบ้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเชลซีเปเอเชปารีสแซงต์แชร์แมง เงื่อนไขการย้ายทีมน่าจะอยู่ใน rate แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรก็รอดูกันนะครับ